ดูเหมือนกระเป๋า
น้องมิน วันนี้เลือกชมรม
ใช่
ตกลงอยู่ชมรมอะไร
กีฬา
ทำไมอ่ะ
ที่เหลือ วิชาหมดเลย มี วิทย์ คณิต อังกฤษ และถ้าจะให้เรียน จะรอดไหม คิดว่าจะรอดไหม
เอ้าถ้าเรียนก็ต้องรอดสิ
ไม่น่าจะรอดปวดหัวจะตาย
<laughs> ทำไมไม่เอาแล้วทำไมไม่เอาพวกวิทย์คณิตไง
ปวดหัวคิดหนักเลย
<laughs> คิดหนักเลย
คิดเลข คิดนู่น คิดยานู่น คิดยานี่ ปวดหัวพอดี ปวดหัวหัวระเบิดเลย
อ๋อ ก็เลยเอา
ก็เลยเอากีฬาเลย
กีฬา
ง่ายดี
ง่ายดิชอบไหม
ชอบ
เลือกเรียนกีฬาเลย
ฟุตซอล
ฟุตซอลเฮ้ยเท่เลยเนี่ย
ใช่